ก็พี่ปายลงมาผมก็เล่นโทรศัพท์ดูคลิปที่พี่ๆแท็กใน TikTok แล้วก็แท็กในเฟซแหละที่ผมร้องเสร็จแล้วพี่ๆก็ลงเลยนะ ก็เลยไปดูว่าเออเราร้องเป็นยังไงบ้าง ผมจะดูทุกงานนะครับ ที่พี่ๆแท็กมาว่า ผมร้องเพลงเป็นยังไงนะครับ อ้าวสวัสดีครับ Hello Hello What's your name?
My name is
Yes <laughs> Say hello เพื่อนบ้านนะฮะ อาจารย์นักดนตรีไอมิวไอมิวอ่ะถึงไหนแล้วนะก็ดูทุกคลิปนะที่แท็กมาแล้วก็ที่เห็นด้วยไปดูว่าเรา ร้องเป็นยังไงทีนี้พี่ปายก็ลงมาแล้วก็เดินไปมุมนู้นปุ๊บผมก็ดูไปก็เงยหน้าขึ้นมาอ้าว พี่ปายแต่งหญิงที่แบบพี่ปายเป็นคนที่สูงนะสูงมาก แล้วก็มัน เป๊ะ ก็คนไหนที่สูงมันจะดูดีใช่ไหมครับ สูงแล้วก็ดูดีก็เลยจับ TikTok มา ก็เลยอยู่ใน TikTok พอดีก็เลยถ่าย TikTok เลยในคลิป TikTok นั่นแหละก็เลยอ้าวพี่ปายแต่งตัวอะไรนั่นแหละ แล้วไปใส่วิกก็หันหลังปุ๊บโอ้โหก็ผู้หญิงผู้หญิงชัดๆ <laughs> ก็เคยเห็นพี่ปายแต่งหญิงตอนถ่ายคลิปกับพี่นุกประมาณเดือนมีนานู่นก่อนที่พี่ๆเขาจะมีกระแสขนาดนี้ แล้วก็วันนี้ก็เห็นอีกก็คือแบบโอ้โหพี่ปายออร่าออกมากเลย